สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer กันอีกแล้วนะคะทุกคนเย้ สำหรับในวันนี้เราก็กลับกันมากับรายการรีวิวไปเรื่อยกันนั่นเองนะคะซึ่งบอกเลยว่าห่างหายไปนานมากๆนะคะทุกคนประมาณ2เดือนกันเลยทีเดียวก็นั่นแหละค่ะทุกคนวันนี้บุ๋มก็กลับมาแล้วนะคะทุกคนพร้อมกับไมโครโฟนนะคะจากทาง Maono นั่นเองซึ่งตัวนี้นะคะก็จะเป็นไมค์ที่มีชื่อรุ่นว่า Maono PD200X นั่นเองนะคะไมค์ตัวนี้จะเป็นไมค์ USB นะคะแล้วก็เป็นไมค์ Dynamic นั่นเองนะคะทุกคนที่จะเหมาะสำหรับการแบบทำพอดแคสต์นะคะหรือว่าจะแบบเอาไป stream เกมก็ได้นะคะและอีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจมากๆนะคะสำหรับไมค์ตัวนี้ก็คือไมค์ตัวนี้สามารถต่อได้ทั้ง USB นะคะแล้วก็ต่อได้ทั้ง XLR นั่นก็หมายความว่าสามารถต่อผ่านพวกแบบ Audio Interface ได้ Sound Card ต่างๆก็ต่อได้นั่นเองนะคะหรือใครแบบอยากจะใช้งานทั่วไปก็ต่อแบบ USB แล้วก็เข้าคอมได้เลยหรือแม้แต่ต่อเข้าโทรศัพท์ยังได้เลยนะคะทุกคนเป็นยังไงบุ๋มพูดมาขนาดนี้แล้วทุกคนอยากรู้ใช่ไหมคะว่าเสียงตัวนี้เนี่ยมันจะดีแค่ไหนแต่ก่อนที่จะไปดูเสียงเดี๋ยวเราไปดูการแกะกล่องกันก่อนดีกว่าค่ะว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรกันมาบ้าง โอเคค่ะทุกคนเป็นไงบ้างสำหรับการแกะกล่องเมื่อสักครู่ก็จะเห็นว่าเขาแถมสายมา1สายนะคะแล้วก็จะมีเป็นคู่มือแล้วก็จะเป็นตัวไมค์เลยนะคะทุกคนซึ่งตัวนี้ไม่มีขาตั้งไมค์ให้นะคะแต่ที่ทุกคนเห็นบุ๋มใส่ขาอยู่ตรงนี้นะคะก็คือบุ๋มใส่ขาของตัว Maono B01 นะคะก็จะเป็นขาแบบเอาไว้สำหรับใส่ไมโครโฟนประมาณนี้ค่ะทุกคนนอกจากเราจะเอามาใช้กับไมโครโฟนตัวนี้เนี่ยเรายังสามารถใช้กับตัวอื่นได้ด้วย โอเค นอกจากนั้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยนะคะว่าเป็นยังไง โอเค อย่างแรกที่ทุกคนจะสังเกตเห็นนะคะ ก็คือจะเป็นตัว knob ตัวนี้นะคะ ซึ่งฟังก์ชันเนี่ยก็คือทำได้ 2 อย่างด้วยกันนั่นก็คือเพิ่มเสียงลดเสียงไมค์แล้วก็เพิ่มเสียงลดเสียงหูฟังนั่นเองค่ะ ซึ่งตอนเป็นสีเขียวเนี่ยก็จะเพิ่มเสียงลดเสียงไมค์นั่นเองนะคะ ถ้าเราหมุนสุดปุ๊บ มันจะเป็นไฟกระพริบนะคะ ทุกคนนี่ก็คือดังสุดแล้ว ดังไปฝั่งนี้นะนี่คือกระพริบแล้วก็ใช่นะคะ ต่อไปก็ถ้าเรากดลงไป1ทีปุ๊บ เป็นสีน้ำเงินก็คือจะเป็นการมอนิเตอร์เสียงของหูฟังนั่นเองนะคะ คือแบบอันนี้ขึ้นสุดมันก็จะกระพริบเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนกระพริบเหมือนเดิม นอกจากนั้นนะคะเรายังสามารถปิดไมค์โดยตรงที่ตรงนี้ด้วย ก็คือกดไปจึ๊กหนึ่งที ตรงนี้ไม่มีไฟก็คือปิดไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ไมค์ปิดไปแล้ว ถ้าเปิดไมค์กลับมาเหมือนเดิม โอเค และนอกจากนั้นนะคะ ทุกคนถ้าทุกคนเห็นด้านหลังของไมโครโฟนตรงนี้นะคะ เรายังสามารถเสียบหูฟังได้นะคะ แล้วก็สามารถเปลี่ยนไฟนะคะ ทุกคน เปลี่ยนไฟที่อยู่บนไมโครโฟนของเรา แล้วก็มีที่เสียบ USB-C แล้วก็ที่เสียบสาย XLR นั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นด้านล่างในบุ๋มลองกดเปลี่ยนไฟนะคะ ทุกคน ปึ๊บอันนี้กดไปหนึ่งทีเห็นไหม ไฟมันเปลี่ยนนะคะ นี่เป็นสีเขียว ต่อไปกดไปอีกสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหมเปลี่ยนไปแล้ว ปึ๊บ สีม่วง นี่สามารถกดเปลี่ยนที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ สีแดง อันนี้ก็สวยดี <laughs> มันก็ดูเท่ไปอีกแบบนะคะ สีเหลือง โอเค แล้วนอกจากการปรับสีพวกนี้แล้วนะคะ เรายังสามารถใช้ตัว Maono Link นะคะ ในการปรับเสียงได้อีกนะคะ ทุกคน คือไมค์ตัวนี้เนี่ยมันไม่สามารถปรับโหมดเสียงได้ภายในตัวของมันเอง เราจึงต้องไปใช้ตัว Maono Link นะคะ ในการปรับเสียงนั่นเอง โอเคค่ะ และนอกจากสิ่งที่บุ๋มพูดมาทั้งหมดนะคะ ไมค์ตัวนี้เนี่ยยังมีสิ่งหนึ่งนะคะที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ วัสดุนะคะ บุ๋มไม่แน่ใจว่าเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดไหมนะคะ ทุกคนแต่ดูแข็งแรงไม่ก๊อกแก๊กอย่างแน่นอนนะคะ สมราคาสุดๆ แล้วก็ยังมีฟองน้ำข้างบนให้อีกนะคะ นี่เดี๋ยวถอดให้ดู ซึ่งก็ถอดออกมาก็จะเป็นแบบนี้เลย <laughs> เป็นแบบโล้นๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่ความหนาก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนก็ถามว่าหนามากไหมก็ไม่ได้หนามากนะคะ ซึ่งตัวบุ๋มเองอะแนะนำว่าถ้าหากอยากให้แบบมันไม่มีเสียงพวกเผลอๆเลยอะเราก็ไปซื้อพวกฟองน้ำที่มันหนากว่านี้มาใส่นะคะ ทุกคนแบบครอบลงไปอีกทีนึงเลย อันนั้นคือคนที่ซีเรียสมากๆกันนะ แต่คือปกติมันก็ใช้ได้ดีอยู่แล้วค่ะทุกคนแค่นี้อะโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราไปฟังการทดสอบเสียง แล้วก็ไปดูกันในโปรแกรม Maono Link กันดีกว่าค่ะทุกคนว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้าง
โอเคค่ะทุกคน และนี่ก็เป็นเสียงจากไมโครโฟน Maono PD200X นั่นเองนะคะ นี่เป็นเสียงที่ยังไม่ได้ผ่านการปรับแต่งแต่อย่างใดนะคะทุกคน เป็นเสียงสดๆร้อนๆในตอนนี้เลยอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูกันในโปรแกรมของ Maono Link กันบ้างดีกว่านะคะ ว่าไมค์ตัวนี้เนี่ยเราสามารถปรับแต่งอะไรได้บ้าง ปึ๊บ กดเข้าไปเลยค่ะทุกคนนี่ ก็จะมีทั้งหมด 2 โหมดนะคะ ให้เราใช้งานจะมีโหมด Standard แล้วก็โหมด Advanced นะคะเดี๋ยวบุ๋มไปเริ่มจาก Standard กันก่อนเลยแล้วกัน นี่ก็คือจะเป็นขนาดระดับเสียงนะคะ สามารถปรับขึ้นลงได้ที่ตรงนี้ด้วย แล้วก็จะมีแบบพวกหูฟังนะคะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีโทนให้เราเลือกใช้ได้อีกนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองกันค่ะว่าแต่ละโทนเนี่ยมีความแตกต่างยังไงบ้าง โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่โทน Original นะคะทุกคนต่อไปบุ๋มจะเปลี่ยนไปใช้โทน Deep นะคะ มา 1 2 3 และนี่ก็เป็นเสียงจากโทน Deep นะคะทุกคน ฮัลโหล test 1 2 3 4 เสียงเป็นยังไงบ้าง ฮัลโหล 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 สวัสดีค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ต่อไปเราจะไปกันที่ Natural นะคะ หรือว่าเสียงแบบธรรมชาตินั่นเอง ไป ฮัลโหล test 1 2 3 4 และนี่ก็เป็นเสียงจากโทน Natural นะคะทุกคน เสียงเป็นไงกันบ้าง ฮัลโหล test 1 2 3 4 สวัสดีค่ะ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วต่อไปนะคะยังมีโทน Legacy ด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวบุ๋มขอลองเลยแล้วกัน 1 2 3 และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันในโทน Legacy นั่นเองนะคะทุกคน เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นเสียงจากโทน Legacy นั่นเองค่ะ ฮัลโหล test 1 2 3 4 ประมาณนี้ เดี๋ยวเรากลับไปที่ Original กันเหมือนเดิม เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนก็จะเห็นว่าแต่ละโทนเนี่ยก็จะมีความแตกต่างกันไปนะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังสามารถปรับพวกไฟ ปรับสีไฟต่างๆได้ด้วยนะคะ ซึ่งเท่าที่บุ๋มเห็นนะคะ ถ้าหากเราปรับตรงไมค์โดยตรงอ่ะ มันจะไม่มีสีรุ้งนะคะ ทุกคน ซึ่งสีรุ้งของจริงอะสวยมาก เดี๋ยวบุ๋มขึ้นภาพให้ทุกคนดูแล้วกันนะคะ นี่เลย ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมีความสว่างด้วยนะคะ ซึ่งเราก็สามารถปรับขึ้นปรับลงได้ ถ้าหากสุดเนี่ยก็เหมือนเราปิดไฟไปเลยนั่นเอง โอเค ต่อไปเรามาดูกันที่ Advanced กันหน่อยดีกว่านะคะ นี่ อันนี้ก็อยู่ในโหมด Advanced กันเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน ในโหมด Advanced เราจะสามารถปรับ EQ ได้นั่นเองนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 4 โหมดด้วยกัน ซึ่งตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่โหมด Flat นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปลองโหมดต่อไปกันเลยดีกว่านะคะ ว่าจะเป็นยังไง และตอนนี้นะคะก็อยู่ที่ EQ High Pass Filter นะคะ เสียงเป็นยังไงบ้าง Hello Test 1 2 3 4 และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันใน Presence Boost กันเป็นที่เรียบร้อย เสียงเป็นไงกันบ้าง Hello Test 1 2 3 4 และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันใน High Pass Filter แล้วก็ Presence Boost รวมกันนะคะ เสียงเป็นไงกันบ้าง Hello Test 1 2 3 4 5 6 7 8 โอเคเดี๋ยวผมกลับไปที่โหมด Flat ปกติแล้วกัน ก็จะประมาณนี้เลยนะคะสำหรับการปรับแต่ง EQ หรือว่าโทนเสียงต่างๆ นอกจากนั้นนะคะก็จะมีตรง Limiter ให้เราปรับได้ด้วยนะคะกับ Compressor ซึ่งอันนี้บุ๋มก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่ใครที่ปรับแต่งไมค์เป็นนะคะ ก็ลองมาปรับดูได้ เราแบบสามารถติ๊กไปแล้วก็ปรับขึ้นปรับลงได้นะคะทุกคนประมาณนี้ และนี่ก็จะเป็นการทดสอบเสียงของไมค์ตัวนี้นั่นเองนะคะ ซึ่งจริงๆบุ๋มอัดไว้แล้วไฟล์นึงแหละ แบบที่ว่าตั้งกล้องด้วยแล้วก็เห็นหน้าด้วย แต่ว่าไฟล์มันเสียนะคะทุกคน บุ๋มก็เลยจะต้องมาอัดแบบนี้นะคะ แบบไม่เห็นหน้านะคะทุกคน
โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้บุ๋มก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนถ้าหากใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย